โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายนในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยนะครับผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิคสวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้แนวโน้มมุมมองเป็นยังไงบ้างครับเห็นทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่เช้าเลยนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีการปรับตัวกลับลงมาอยู่จุดเดิมลักษณะคล้ายๆกับเหมือนจะเป็นการปรับฐานหรือเปล่าครับแบบนี้
ก็ลักษณะของราคาทองนะครับ ตอนนี้หลังจากที่มันขึ้นมาแรงนะ ในสองวันที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ผมก็ยังมองว่า <coughs> ยังมีแนวโน้มหลักก็ยังคงขึ้นได้อยู่หลังจากที่ทางเทคนิคนะครับ ได้ break out ในตัว W shape หรือ Double Bottom ขึ้นมานะครับ โดยเป้าหมายของราคาทองจริงๆมองไว้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แถวโซนนั้นเลยนะครับ ระหว่างทางตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เออ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตรงเนี้ยบวกลบนะครับ ผมคิดว่ามันยังมีโอกาส upside ขาขึ้นได้ระยะยาวค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ในวันนี้ผมมองว่า หลังจากที่ขึ้นมาแรงอาจจะมีการลดภาวะ overbought ลงเล็กน้อยนะครับ ลงมารอบนี้ไม่ใช่หมายความว่าเราจะเล่นฝั่ง sell นะครับ ผมคิดว่าย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อได้นะครับ ในส่วนของราคาทอง โดยปัจจัยข่าวสารก็ยังไม่ได้มีอะไรสนับสนุนชัดเจนนะครับ ในด้านของราคาทองคำอาจจะต้องดูในเรื่องของความกดดันในในระหว่างสหรัฐกับทางรัสเซียว่าจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิมไหมเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่มีการคว่ำบาตรไปแล้วจากทางสหรัฐ คว่ำบาตรทางรัสเซียนะครับ หลังจากนั้นก็น่าจะไม่มีประเด็นอะไรแล้วครับ
โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องเทรดตามเทคนิคไปก่อนใช่ไหมครับแล้วเทคนิคเป็นมุมมองยังไงบ้างครับวันนี้
ในมุมมองด้านทางเทคนิคนะครับ วันนี้ผมมองว่าราคาน่าจะพักตัวนะครับ รอเพื่อที่จะขึ้นต่อ แต่อาจจะไม่ขึ้นวันนี้ได้นะครับ อ่า หรืออาจจะขึ้นวันนี้ก็ได้แหละ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราต้องรอคอยว่ามันน่าจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อ เราก็เอนเอียงเล่นฝั่งบายดีกว่านะครับ <coughs> โดยกรอบของราคาผมให้แนวรับนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตรงนี้เนาะ บวกลบเล็กน้อยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เป็นแนวรับ ถ้าย่อลงมาแถวนี้ได้เราจะเล่นฝั่งบายขึ้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนแนวต้านผมวันนี้จะให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เป็นแนวต้าน นะครับ ถึง ถึงแนวต้านแล้วอาจจะไม่แนะนำให้เล่น sell นะ แนะนำให้จริงๆเล่นฝั่ง buy แล้วมา take profit แถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แหละ หรืออาจปิดก่อนก็ได้นะครับ แนะนำให้รอย่อเล่นฝั่ง buy ไปเรื่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดฝั่ง buy เกิดเข้าไปแล้วแล้วมันติด เรา stop loss ตรงไหน stop loss แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับ จะ stop loss ฝั่ง buy ทุกกรณีครับผม แนวโน้มน่าจะเป็นตามนี้เลยครับ
โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับ ในวันนี้สำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากจะรู้วิธีการเทรดของอาจารย์พี่หมีนะครับนักลงทุนสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับ ตอนนี้เรายังเปิดรับอยู่เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ สิบสอง ที่นั่งเท่านั้นนะครับผมจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ ในส่วนของตัวคอร์สเรียนจะประกอบการเรียนด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งนะครับ เริ่มวันเสาร์ที่ แปด พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ